โอ้โหเลยเดียน่าปล่อยช็อตเด็ดจากอ่างจากุชชี่ลุคนี้มีคนหวงหนักมากเดียร์น่า-ฟลีโปปล่อยความแซ่บจากอ่างจากุชชี่โชว์ผิวขาวปะทะฟองโฟมในชุดว่ายน้ำลุคนี้มีแต่คนหวงหนักมากสวยขึ้นเรื่อยๆได้เพิ่มดีกรีเซ็กซี่ขึ้นเบาอีกด้วยเช่นกันสำหรับนางเอกลูกครึ่งเดียร์น่า-ฟลีโปล่าสุดเธอสร้างความฮือฮาทำใจละลายใจบางกันอีกแล้วกับทริปทะเลพัทยาด้วยการโชว์หุ่นสุดเป๊ะเรียวขายาวๆสุดนวลเนียนในชุดว่ายน้ำวันพีซสนุกสนานอยู่กับกวนเพื่อนสาวริมสระน้ำออร่าความสวยสาดมาเต็มเต็มเฟรมเลยทีเดียวแต่ช็อตเด็ดของทริปนี้ยังไม่จบอยู่ที่สระน้ำเท่านั้นเดียน่ายังขอจัดเต็มปล่อยซีนแซบจากอ่างจากุชชี่อีกด้วยผิวขาวปะทะกับฟองโฟมจะแยกไม่ออกเลยเนียนไปหมดจริงๆเรียกว่าอ่างร้อนฉ่ากันเบาๆเหมือนกันกับลุคนี้ของนางเอกและช็อตแซบสุดลุคเซ็กซี่นี้เดียน่าก็ทำเอาหลายคนหวงกันหนักมากจริงๆทั้งเก้าสุภัสราจิปปี้ซิรินหรือจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็พร้อมใจกันคอมเมนต์ว่าหวงจริงจังซึ่งเดียน่าก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แบบน่ารักไว้ว่าไปกับแก๊งเพื่อนผู้หญิงและชุดก็ไม่ได้หวือหวาสบายใจได้ก็ไม่รู้ว่าเดียน่าบอกใครเป็นนัยยะหรือเปล่านะจ๊ะขอขอบคุณภาพเดียร์น่า-ฟลีโปภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ